เกโอป้า พระเอกปริญญา กฤษดาบารมี
กราบกรานท่านผู้ชม สิบนิ้วพนม วันทา
ขอเสียงดังๆเป็นแรงใจให้กับกฤษดาบารมีครับ ขอบคุณครับ
ไม่ยอมชม ชัดชัดออกมา ในเมื่อ สมตา ออกมาร้อง ออกมารำดูงดงาม สง่า กราบเป็นแฟนที่นับถือ ช่วยปรบมือ พระเอกออกมา
ค่ำคืนนี้กฤษดารับบทเป็นขุนโจรกฤษณะ เป็นขุนโจรผู้เกรียงไกรครับ พระเอกกฤษดาบารมีตอนนี้ มีภาระอันหนักหน่วงครับ
สิบนิ้ว น้อมนำ จำตรงนี้ ตามธูปและเทียนกราบท่าน ขออภิวัน ปอดไหว ขอความรักใคร คืนนี้ ได้โปรดปราณี สักนิด ปลดลังน้ำจิต น้ำใจ ขอเป็นลูกแม่ ได้ไหม ฝากจากจริงใจ น้องพี่ ผมหอบความรัก มามากร้น มาฝาก ชาวนนทบุรี
ปรบมือสักครั้งเถอะครับ แล้วติดตามมาด้วยดาวตลกตอนโนเอิลครับ เป็นฝาแฝดกับเติ้ลโนออน
ใครอ่ะ อ๋อไม่ใช่
อันนี้เป็นที่มาในท้องเรื่องยุพราชสามร่างครับ ชมกันให้ดีจับตากันดีๆครับ จะได้รู้ว่าใครคือยุพราช
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีเวลาได้พักเลยกูเนี่ย ทำไปทำมา คิดถึงตะป้อแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ที่มีรางวัลให้กับน้องนุ
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ครับผมตอนนี้มีภาระเดือนละ300,000 กว่าบาท
โอ้โห
ต้องจ่าย นะครับ เงินที่ได้ทั้งหมดเขาจะ เอาไปสร้างเอาไปซื้อกระสอบทรายเพราะว่าบ้านเขาน้ำใกล้ท่วมแล้วครับ บอกได้ปลูกบ้านติดแม่น้ำ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่รักและเมตตา
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับตอนนี้เป็นช่วงให้รางวัลนะใครอยากให้รางวัลเดินมาให้น้องนุได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณครับ
น้องนุนะครับจะรับรางวัลแค่ ฉากนี้นะครับฉากหน้าก็รับอีกครับ ฉากต่อไปก็รับอีก
พระเอกกฤษดาจะรับรางวัลแค่เพียงฉากนี้และฉากต่อไปนะครับ
แล้วฉากต่อไปอ่ะ รอก่อนลูกแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับ
ใครจะให้รางวัลน้องเติ้ลก็ขอเชิญได้ครับเพราะตอนนี้ น้องเติ้ลต้องส่งคุณแม่เรียนพาณิชย์นะฮะ
ใช่ ตอนนี้ครูให้เรียนออนไลน์ที่บ้านอยู่ ครับผมครับฝั่งขวามือครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอ๊ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาแล้วครับ ครับ ครับขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากนี่แม่กูเขาออกตั้งแต่6 โมงเช้าเขาเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย บ้านอยู่แค่นี้ เองอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นะครับ
โอ้ถ้าเกิดรู้ว่า ออกรถมาแล้วได้รางวัลเยอะขนาดนี้กูออกเอาผ่าตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ โอ้มีถ่ายรูปด้วยเก็บไว้นะครับรูปกันผีได้
ขอบคุณครับ บ้าแล้วเติ้ล
เออครับโอ้โห หายากนะเนี่ยคนทำผ้ากันเปื้อนมาติดให้
รางวัล
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับแล้วก็ของกินของฝากนะครับจาก แฟนคลับทุกๆสถานที่นะครับ
ใครไหนครับ ฝั่งซ้ายมือด้วยครับน้องนุ๊ก
อ๋อขอบคุณครับ
ไปครับ เดี๋ยวถ้าเกิดกูมีคณะของตัวเองกูทำฉากกูจะทำ QR code ที่ฉาก
ขอบคุณครับแม่
ใครอยากให้รางวัลกูสแกนเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวแม่
จ๋า
ครับ
เอาล่ะเห็นไหม โอ้ขอบคุณมากครับโอ้
ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับนี่เป็นไง ทำไมพระเอกเขายาวไปหางว่าวของกูสั้นไปหางหมาเลยวะ ขอบคุณมากนะครับ ได้ก็ดีใจครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลจาก ชาวด้อมลิเกโอป้าด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับทุกสถานที่นะครับ
ครับ
ไม่ว่าเราจะไปแสดงที่ไหนก็ขอให้ มาเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
ครับขอบคุณมาก
มากน้อยก็คือกำลังใจที่ดีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ ตอนนี้ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวตัวเมืองนนทบุรีนะครับไปอุดหนุนสินค้าของคุณแม่ผมด้วยนะครับไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอ้ โหขายอะไรเนี่ยเติ้ล
ขายโลงศพ
ปะโถ
อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครจะไปซื้อเหรอเติ้ล
ก็ซื้อไว้ไง
ขายอย่างอื่นแล้วกัน ดอกไม้จันทร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไร สองไม่ชัน
ไอ้เติ้ล
ว่าไงเพื่อน
ทุกวันนี้ชีวิตของกู
เออ
ขุนโจรกฤษณะ เป็นขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่ากูเนี่ยไม่ใช่ขุนโจรถูกไอ้เว้น ให้กูพูดก่อนก็ได้ค่อยหัวเราะ
มันก็ต้องมีอำนาจสิ
ทุกวันนี้กูเนี่ยคอยปล้นคนรวยเอามาช่วยคนจน
ใช่
เขาเรียกว่าสร้างความสมดุลให้กับประเทศ
งานที่แล้วเราปล้นเอาผ่านมาจากคุณพี่สมัยมึงจำได้ไหมโอ้โห ร้องไห้แต่10 วัน 10 คืน ดีเพื่อน
ทุกวันนี้
เป็นไง
ข้าได้ข่าวมา
ข่าวว่า
ว่ามันมีคนที่แอบอ้างชื่อเราขุนโจรกฤษณะเอาไปปล้นชาวบ้าน
ทำอย่างนี้
ไปปล้นคนดีทั้งนั้นเลย
มันทำอย่างนี้ได้ไงไม่เสียชื่อเรา
วันนี้นะไอ้เติ้ลมึงไปกับกูไปหาไอ้ขุนโจรคนนั้น ว่าใครกันแน่ที่มันแอบอ้างกูถ้ากูเจอมันนะกูจะจับมันฆ่าให้มึงดู
เอายังไงเอากัน
ไป ไปด้วยกัน
ไปสิ รอเลย
อย่ามาแย่งกูกินนะ
โอ้โห แม่
ขุนโจรกฤษณะเมื่อรู้ว่าถูกใช้ชื่อไปแอบอ้าง
ไอ้หนู
จะทำชื่อเสื่อมเสีย ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้